สวัสดีท่านผู้ชมมาพบก,กับซองของพันเอกคือเก่าเนาะว่าใส่ชุดแบบนี้ใส่เมืองวันนี้กับ,บ่ต้องปัจใจไปหาเพิ่งคือเก่ามาเนี่แต่ว่าเมื่อนี้ได้เดินทางมาบ้านเนาะมาบ้านเกิดมามาเบิง่งออยังมาเบิ่งแม่เนี่ยแม่แน่ฟอแน่นาะแล้วก็เอาน้ำเพิ่งมาส่งข้าเจ้าแน,น่นาะน้ำเพิ่งก็ได้แก้วเดียวนึงบาได้เต็มแก้วใช่ไหมก็ปกติก็แก้วนึงกับบริส่งเิ์หนาะ แต่ว่าสิมาบ้านพอดีแล้วก็เลยถือมาให้ลูกค้าเนาะพอดีบังเอิญมาถือช่วงอ่ะนะดอกนิ้วบานท่านผู้ชมช่วงหน้าหนาวเนาะยาง้ำหนาวเดือนเดือนเดือนหนึ่งเดี๋ยวใช้ท่านผู้ชมเบิ่งเนงนะาะก็แม่มันก็นลายอยู่เดี๋ยวชิวนั่งเบิ่งจังหน่อยเนาะดอกนิ้ว กระเพิ่งมาเอาน้ำบานดอกเี่รอบเนาะทาั้งซม่ีนี่นี่น,นี่เดี๋ยวจะขอนั่งเบิง่งทางมันไปก่อนเนาะโอ้ลายเลยคือท่านผู้ชมขอเบิง่งทางมันบินไปมาไป,ป,ปทางใดเนาะโอ้ลายเลยมันมาเนี่วยคือว่าการการแนมเพิ่งสูงทง่ั้งซม่์ให้ ให้นั่งพยายามนั่งต่ำๆเนาะแล้วก็พยายามเน้มม่ดทุกทิศเลยือว่าบริเวณอ้อมต้นี่ว่าดอกใหม่เราเห็นนะเนาะเน้มทุกทิศสังเกตว่ามันจะมาทางใดและไปาทางใดเนาะวันนี้ก็เป็นเทคนิคอนึอนนงเนาะในการนาเผิ่งน้ำมิ้มหรือว่าน้ำต่อขึ้นกันและสังเกตจากแหลสังเกตเมื่อกนะี้เนาะ เมฆจากแม่มันกินน้ำบวานอิ่มมันเห็นมันไปแล้วเนาะบินโด่งเลยโด่งตายปลายปลายสองต้นเน,ะนานะปลายต้นไม้สองต้นผู้ละโด่งพูละเชิงพุละพุต้นไม้ผุละเป็นห้วยเนาะนะเป็นห่วยอันก็นเป็นทงหน้าท่องหน้าก็เป็นท้งหน้าพี่น้องกันแหละอันนี้เป็นหน้าของหญ้าเนาะแม่ของพอมากับพานพยิงพันมาเนี่ย นั่งกินมักแตงอยู่สบายดีนะกินข้าวเที่ยงแล้วได้ชีวิตโมงเลยมานนิท่านผู้ชมปะหลังจากเขาเห็นแล้วก็จะได้ย่างตามพูดแหละท่านผู้ชมดูอีกเรื่อยมาหนิเคยทนผู้ชมย่างมาหอดกลางต่งนาเรียบร้อยเนาะซูมให้ท่านผู้ชมเบิ่งพุูดละเที่ยงนาซชิงต้นมีกองเพื่องพูดละว่าต้น bây giờ con nhiều băng khởi... năm tháng mịt nè ô bơ cửa sân để đẹp này nó bảo là sao nó tính là tí khi nào cần mất rồi này bịt ma sương đi tuần nhanh lẽ tuần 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 mặc hẹn เบอร์จากภาษาไทยเอินไปสังได้แต่ว่าภาษาลาวเอินตัวมองเห็นเนาะแถวๆนี่แหละสีหาแถวๆนี่แหละแค้มไว้ผมต้องเฮ้ยรีต่อหูย่างสองสามชั่วโมงเลยท่านผู้ชมเอ้ยยังบ่เห็นอยู่นี่แล้วสิลองเข้าหมุนบางแถวนี้ก่อนบางแถวเห็นเนาะแล้วมันอยู่แถวนี้นี่จะน้ำแถวนี้

โบเห็นอยู่ป่านี่นแสดงว่าเสียแห้งละละ,ละ,ละมันเนาะโบเห็นเนมื่อเมาเอ,าอินหาต่ออีกนะบุษบงบุษถึงงานนี่มันอยูุ่่มิเกาะบังกะทิก้นี่อยู่นี่นะบุษบ้วุษอ๋อต่องอย่างจนเมื่อย ต่ำเลยท่านผู้ชมเฮ้ยท่านผู้ชมคอยเห็ดกระบอกกันเด้อเดี๋ยวสิมาอุดบางว่ามันิ่งใหม่หรือวเพิ่งผงเก่าเนาะมันี่ยังอ่อนอยู่ตามผงยันคนมาเห็นก่อนเอเยท่านผู้ชมเห็ดกระบองจักสีหานาทีเนาะ เจ้าเฮ็ดกระบ,บองแล้วเรียบร้อยนะท่านผู้ชมบริหาเฮ็ดทีพิทันเนาะขอให้มันเกิดควันอย่างเดียวพอนี่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเข้าไปลองเบึ่งว่ามันจะเป็นเฝิ่งแก่หรือเพั่งอ่อนเนาะ โอ้ผิดว่ประาเห็นนะเว้ย่างจะเมื่อยถ่ายไปไเพถึงคือเก่าลองป่าควัน,น,นเถลงบึง thả à, on cái xịt vã nó thả kè cả thả đi cơ đi để ảo lơi Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ ก่อนแซงเลยดีเลยโอ้ถึงฟังอ่อนแล้วบ่นโอ้อ่อนทั้ชมไป พินีเฮานํบ่นาะให้สิเบิดเอาไปได้เด้บ้านนีเด้นามทั้งนั้นเลย เอาลตั้งกล้องท่านผู้ชมเล็กน้อยหน่อยนะข้าก็ไม่ได้ถือมาองานก็ตั้งกล้องท่านผู้ชมเลย ủa, toát đây thầm kín không đấy. úi, bùm mi hòa nằm đây, hòa nằm mi đây. Ủa, hai bàn tặng tăng cong này nó, nhạc thế nó Ủa, mình đã làm bàn luôn thằng bà chồng ơi ở trên có mấy năng nhà quạt toàn con tầm ở số bài thì cũng quạt tặng con tọt thân nạn ơi oh. bắt lấy thằng không, Đi đã lại mấy 7 nó, ừ. Để không vẫn đi lại thôi. thì không? đọc subscribe bạn oh, nhạc lý học thêm làm, làm lại được cơn bán nghe nói nâng ก็ตรงไว้ขี้่าเนาะห่งกันมาเขี่มอยู่ Ờ, con ở khu sân hồ sớm vẫn mấy bàn tăng chị chỉ bọn mà nó phá lại cái cao hàng mà dù dù cái nhà mà thế thằng sớm nhập lại một sớm ơi đây làm nói điều เดย๋างหังมันสินสนสจะ้องไว้คือเก่าเนาะ่อเอาดอกแต่กะคือจะมีคนเห็นอยู่บังพยายามมันเค้ okay. ทำไผู้มแล้วเนาะฝากากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะกดชับสไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้พันเอกเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อจะได้รับชมคลิปทุกคลิปท,ที่ว่าพัานเอกลงเนาะ ตอดแม่นึ่งกินนี่ทา่านผู้ชมตอดเป็นตอดเลยโอเคลงท่านผู้ชมเข็ดคลิปแล้วกับบุกข่อยมีเวลาวงมันเวียกครอบครัวเวียดตัวเองเนาะมันก็เลยบุคข่อยได้มีเวลาลงท่านผู้ชมพูดกันไหมกับพันเอกในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พันเอกขอการสบายสบายดีขอขอบใจ